ยาย มื้อวานนี่คือบ่เห็นลงมา
โอ้ย ข่อยบ่สำบาย
บ่สำบายว่าติ คือบ่ไปหาหมอ
ไปมาแล้ว
หมอเพิ่นว่าจั่งใดล่ะ
หมอเพิ่นว่าเป็นไส้ลงหำ
ฮะ ไส้ลงหำ แต่พอดอก เจ้าบ่ได้ผัวจักเทื่อ มันค่ำแล้ว ข่อยสิเมือก่อนเด้อ ข่อยสิพาไปตลาด
ไปตลาดบัดติ ฝากซื้อเสื้อในนะซั่น
ยาย เสื้อใน ข่อยคือสิกล้าซื้อ
อายเฮ็ดหยัง
อายคนตั๊วเนาะ
บัดบ่คืนเพิ่นสิอาย ลึงเอาว่าซั่น ขาดเบิดเสื้อข่อย
มาซั่น
เอ้า
หว่านเถาะแม่
เอาก่อน รอมันบ่อนก่อน ถ้าเอาไปใช้ยังไง
สิรอถ่ามันเต้นขึ้นมาพุ้นบ่
เอาตัวใหญ่ๆ โลด
บ่ได้ถ้าแตกดอกก็เป็นแบบนี้
บ่อนแล้ว เขาบ่อนแล้ว
มาเตรียมแล้ว
มาสิได้ตัวใหญ่ตัวน้อยพี่น้องเอ้ย สามสี่โตพี่น้อง ไปเลย พี่น้องเอ้ย
ว้าย ขนุน ลูกสวยจัง สิลักของพ่อใหญ่ก่อนนะ สวยจังค่ะ
มาจับบักมี่ก่อนนะ แม่นผู้ใดมาขึ้นบักมี่ข่อย บ่ได้ คันสิไปฮ้องใส่มันสิไล่บ่ทัน ต้องไปจอบพื้นมัน อุ้ย ใหญ่ไหม ใหญ่ไหม แต่สิจอบเบิ่งขาแล้ว
ปวดเยี่ยวอะไรตอนนี้วะเนี่ย เยี่ยวอะไรตรงนี้เลยวะ ขี้เกียจลงไป
โอ้ย เต็มหัวกู ย่างกบมื้อนี้พี่น้อง โอ้ย ฮ้อน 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 ย่างกบพี่น้องเอ้ย แล้วกบตัวหนึ่งมาย่างมื้อนี้ ว้าย ยายไหม
พ่อใหญ่บุญ
มาแต่ไสคือย่านหน้าตาตื่นแท้เดี๋ยวนี้
โอ้ย ข่อยเห็นเด็กน้อยมันว่าอยู่ทางมันหั่น
ย่านหยังก่อ
มันมาผีบ้า ระวังผีบ้าเด้อ ว่าซั่น
ผีบ้าในไส
ข่อยก็ย่านตั๊วเนาะ จะมาหาเจ้านี่
โอ้ย เจ้าไปเนาะ ผีบ้ามันเป็นลักษณะจังไดบอกข่อยแหน่
โอ้ย คนเด็กน้อยเขาว่าผีบ้าน่ะมันใส่เสื้อขาวโส่งลายว่าซั่น ข่อยก็ย่านตั๊วเนาะ
เสื้อขาวว่าติ โอ้ย แสดงว่าข่อยพ้อแล้วล่ะ
เห็นอยู่ไสเกาะ
อยู่ข้างหน้าข่อยนี่ล่ะ
ฮะ โอ้ย มาหาว่างามปานนี้ยังสิว่าผีว่าจังไดเนาะ เว้าบ่เข้าเรื่อง